ท่านชมผมคิดอะไรออกแล้ว นี่ช่องนี้เขาไลฟ์อยู่ เมื่อกี้เขาเพิ่งตอบผมไป ผมจะไม่หยุดคลิปจนกว่าเขาจะตอบผมนะ มาดูกันจะตอบตอนไหน
เขาเล่นทั้งวันเขาเลยมี <laughs> ไม่อะไรเยอะขนาดนั้นไม่รู้สวัสดีครับ สวัสดีคนดูครับ
เนี่ยท่านชมคำถาม
เฮ้ย อะไรวะ
อืม มาดูกัน
โอ้สลามอะเลกุมมีเคาน์เตอร์และนางตอนนี้ อืม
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 แป๊บนะ
อ้าว
นี่เลยคำถามต่อไป
พี่กดติดตามพี่พี่ผมไม่เคยรู้จักชื่อพี่เลยคือเรียมันตีไวเกินยังไงไม่รู้ใช่มันสายมันน่ะคนดู มันน่ารำคาญมากเลยนะ
อืมแป๊บนะ อ่ะ นี่ไง อีกคำถาม ส่งไปเลย <laughs>
เฮ้ย เอาความไปอ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมฮึ จะตอบ
เออ
หรือไม่ รอดูอย่างเดียว
อืมอืมเกือบตายเอ้ย
แป๊บนะท่าน นะ ผมส่งมาหลายคำถามละ มา คำถามนี้บ้าง
บึ้ม
แป๊บนะ
อืม
มันจะมีอยู่คำถามหนึ่งที่ผมอยากส่งมากเลย <coughs>
เฮ้ย อืม อืมอืม อืมอืม
เออเออ แป๊บนะ
นี่เจ็บไหมอ่ะ ไหมอ่ะ
เออ เออ ผมคิดอะไรออกละ
โปรไมค์ครับอ่ะเคยเล่นนะแต่เล่นคนเดียว
เฮ้ยท่านชม นี่ไง เขาตอบแล้ว พี่เคยเล่นโปรไหมแล้วเขาตอบว่า
เนี่ยเลย ตัวคาร์มันเดอร์น้องชาย
โปรอะไร โปรไมครับเหรอ เคยนะ เล่นคนเดียว
น้องชายเดินตามมาน้องชายไม่เอ้ย
แป๊บนะท่านชม ท่านชมผมว่าคำนี้เขาต้องตอบแน่นอน
อันนี้มันก็ทำอะไรกูไม่ได้ละ ตายเหรอ
<coughs> พี่เคยโดเนทช่องอื่นไหม นี่
เจ ดี เจ ดี
รอไป อืม ดูทรงน่าจะไม่ตอบ
ไม่แหละเนี่ยมันยืนกันเยอะอย่างเงี้ยมันไม่แปลกที่มันจะเป็นลุม
แป๊บนะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อวานก็เพิ่งทำไป
นี่ไง เขาตอบแล้ว
แล้วไหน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 เราย่องอยู่อะไรเล่นเล่นใหญ่ช่องอยู่คนเดียว
<laughs> อ่ะ จะ นอน เมื่อ
นี่ไงสองร้อยยี่สิบ Robux เอ้ยบ้ามาก
ไร ลืมไม้เสียบแบบนะ ตอบหน่อยตอบหน่อย
ทำอะไร
ผมอยากรู้พี่จะนอนเมื่อไหร่
สลามอะลัยกุม โอ้เผลอไปกดเลขหนึ่งหมดแล้วตอนนี้
นี่ไงท่านดู รอไปเงาเงา
เฮ้ย
แป๊บนะ เอ๊ะเดี๋ยว
พิมพ์มาเลย easy เอาเลยโซเดอร์รอคำนั้นอยู่ มันแค้นมากเลยเนี่ยเอาให้แม่งหายแค้น เอาให้แม่ง mad ดิ
เอิ่ม แป๊บนะท่านชม
มาม่ามารับน้องไปเลยนะคะ
มันแค้นเกินอ่ะมันแค้นเกินคำบรรยาย
<laughs> แค้นเกินคำบรรยาย ถ้า
ไม่ออกเกมอีกเหรอ
มี คน
มันแค้นเกินอ่ะ ลองนึกสภาพดูนะกันดูถ้ามันแบบอัดคลิปอยู่แล้วมันหาว่าแบบพวกเราทีมเมอร์อย่างเงี้ย
ช่อง
ทำไงอ่ะ ฮาเลยนะ
เฮ้ย นี่จะ ทำ
ซีอีอะนาง
อย่าง
อ่า
อันนี้งองูแล้วเหรอ
อ่า
อย่าง
จะมาวิ่งเร็วกว่ากูได้ยังไง
อืม
เฮ้ย
ตอบหน่อยตอบหน่อย
อ๋อตายอย่าโดนตายอย่าโดนตาย
แป๊บนะท่านชม โอเคมาละ อืม
นี่ เอ้าแล้วจะมารับทำไม เอ้า
คือเขาก็ไม่ตอบงั้นเอาคำนี้กันกัน ที่ เคย
ทำอะไร
ดู มี
โอ้ย
ค่า ขนม
skill ยังไม่โดนเลยเล่นมาแปดพันคิวตายแล้ว
ช่อง
โอ้
อื่น
ไม่นะถังขยะใส่เก็บไว้
เอ้าอะไรเนี่ย
I.
อื่น
ว้าว
เท่า
เฮียเกือบตาย
ไร
เป็นไรวะ
สูง
บอกว่าตายอ่ะ โอ้โหไกลอยู่นะ
ตอบหน่อยตอบหน่อยกดเลย
อ้าวไม่โดนทำไงอ่ะว้าว
พี่พี่ตอบหน่อย
หนีเลย อ้าวไปยังไม่โดนเลย
ตอบหน่อยเฮล
แขนนั่นน่ะคนดูมันแขนนั่นน่ะ โอ้ย เรื่องเนี่ย
นั้นคำถามนี้ไง
ผมจะไม่บอก
พี่ เป็น
อ้าวน้องชายน้องนัตติ้งบล็อกเลย
คน
<laughs> กูเห็นกูเห็นมันเกิดตรงนี้
ภาค ไหน
นัตติ้งจ๋าเดินบล็อกไปแล้วเหมือนพี่ไม่รู้ว่าน้อง
พี่เป็นคนภาคไหน
เสียใจด้วยนะ
อืม
อ้าวตีไหมอ่ะเอาดูดิ ดูดิ อืมอืม
ตอบหน่อย
ย้ายเซิร์ฟไหมอ่ะผมบล็อกไอ้นั่นให้คนดูเออลองย้ายเซิร์ฟก่อนนะถ้ามันยังตามมาอีกมันก็ไม่ใช่ละ มันจริงอะไรพี่บล็อกโอ้โหเฮีย ulti เมื่อกี้ไงมัน เลื่อนเกินย้ายเซิร์ฟไหมย้ายเซิร์ฟไหม อยู่กับแม่ฮะ
อืมอืม อืม
ย้ายเซิร์ฟให้ละ
เอ้ย พี่
ถ้ามันยังตามมาอยู่ก็ก็นั่นแหละคนดู
เคย ดู
ก็เข้ามาดิเข้ามาดิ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 
ทอม แอน
อืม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 
เจอ
อืมอืมโอ้
รี่ ไหม ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยจะตีแปดแล้วอ่ะ ยังไม่ได้คำตอบจากพี่เขาเลย พี่เขาตอบไปทีนึงแต่ผมเผลอให้ท่านชมฟังไม่ทัน
โดนได้ โอ้ อ๋อ
โดเนท
เรื่องนอกจากเราบอกแล้วเกมดัง เล่นครับ
ค่า ขนม น้อย
เฮ้ย ติดต่อ ตัวต่อไปเขาการันตีว่าเป็นชายเอเบอร์เลอร์
น้อย คือ
ฮะ
เท่า ใด
ทำไมวะ นี่
จบเลยสิ
นี่นี่
เอิ่ม
นี่อ่ะกันได้ไหมอ่ะกันได้ไหมอ่ะ มาดิมาดิมาดิ อ่ากดอะไรไปเมื่อกี้ ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆ
แบบนะนี่คำนี้ไปเลย
เราได้ไงโป <laughs> ทำไรทำไรทำไร ทำไรครับทำไรครับ <laughs> กดกันเฉย
โอ้
นี่ <laughs> ยืนมอบเลย เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูจะตาย เฮ้ยเกือบตาย นั่งเลย ไปฆ่าใครมา
เอ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว ผมจะดองคำตอบนี้ไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยสลบ
แป๊บนะ จะรู้ว่า รอให้พี่เขานั่งอ่านก่อน <laughs> ผมคือเจอรี่
เด็กอะไรกันได้ครับ อะไรคือไม่ติดเฮ้ยระดับมังกร โอ้บ้าเกมจังวะ เล่นอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> <laughs> บ้าเกมยี่หายเลยคนดูดูดิระดับมังกรเข้ามามังกรทองไงน้อง มันขึ้นมันขึ้นปะ อ๋อไม่ได้แจ้งเตือนอ๋อเอาขึ้นอย่างนี้เลยอันนี้คืออะไรขยันเล่นเหรอนี่ตีเลย นี่ มันเคี่ยวแล้วมันก็ไปต่อไป โอ้ กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนได้ไง โอ้ยภาพสั่น
อืม
อ้าวทำไม่ติดทำไงทีเนี้ย
ฮะ
เฮ้ย
ระดับมังกี
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว <laughs> ไปเล่น ไปเล่นเล่นอะไรดีวะ ไม่เล่นกาโร่แล้วผมขี้เกียจจับกาโร่อะ
โอเค
เล่นตัวอื่น
ส่งไปเลย
นี่ต้องเล่น พลัง ต้องเล่นพลังชีต ไม่ได้คนดูแล้วคนดูร้องเลยครับ <laughs> มีด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงตอบแล้ว
ไม่รู้เด็ก อ้าวมาดิ
yes นั่นไงเขาพูดออกมาแล้ว
เอ้า
ขอฟังอีกทีดิ
<laughs> ทำไรทำไรทำไร ทำไรครับทำไรครับ <laughs> กดกัน
อืม
กูจะตาย
อยู่ประมาณตรงไหนเลย ตอนที่ จับพญามังกร
เล่นอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยโดนได้ ทีเนี้ย
พญามังกือ นี่ไง
ไม่รู้เด็ก
ขอฟังอีกรอบก็แล้วกัน
อ้าวมาดิ เอ้า เออ อ้าว <laughs> จะพิ้วไปไหนวะตอนนี้ <laughs> ต้องเล่นพลัง
อือฮึ
ต้องเล่นพลังชีต ไม่ได้คนดูแล้วคนดูร้องเลยครับ <laughs> มีด้วยเหรอ
นี่ไง
ไม่รู้เด็ก อ้าวมาดิ
ยูฮู ตอบรอบที่สาม
เอ้า เออ
ผมอยากพิมพ์คำถามหนึ่ง
อ้าว
ถ้าเขาตอบว่ารู้จักนะคือผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะ
เฮ้ยเฮีย skill ไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย เย็ดเย้กด emote ละนี่ โอ้ยตกใจ มานี่ดิไอ้มืด
อืม
ต่อยให้ขาวเลย โอ้ย โอ้เอาสตาร์มามาแก้ทาง โอ้ย เฮ้ย
เอิมอยากรู้คำถามเนี่ย
คนดูอย่ามาบังดิ
มี
ไม่เอาไม่ต้องช่วย
เพื่อน ชื่อ
เฮ้ยเกือบ
อ
ถ้ากูตายนะ
ะไร
กูจะโทษคนดู โอเคกูตาย
อือฮึ
ไง ไงไง อืมอืมอืม มึงแปลงร่างทำไม
ใน
เอาออกไปออกไป
ชี
สลามอะลัยกุม
เอ้ย
แบบอะไรครับโรบอก
ใน ชี
โอ้ยมาที่ไอ้มืดต่อยขาวเลย
วิต เอ้ยในชีเอิร์ธเลย
อ้าวไปเล่นการโลนี่ก็หวานดิ
ชีวิต จอรออีอจี
เฮ้ยอย่ามายืนบังดิ โอ้มันเล่นมันอ้อม
จับกาโร่ จับกาโร่แล้วเถื่อนขึ้นมาทันทีแล้วนะเพ่ เหมือนผมละสมัยก่อน ไม่สมัยเนี้ยแหละ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังเล่น
อ้า
กาโร่อยู่ คือแต่จะเล่นกาโร่ทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ยมังกร ขาวเลย เฮ้ยไหน พี่อยู่ศาสนาอะไรครับ พี่อยู่อิสลามพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอก
นะพี่เขาอยู่อิสลาม ไม่น่าใช่
เฮ้ย โอ้
ดันเร็วพี่
โอ้โห
ตอบหน่อยเอว
สลามอะลัยกุม <laughs> เฮ้ย Oh no.
ฮึม ระเบิดปรมาณูเออเออเออ ฟิกเกอร์ยำกระหม่อม ระเบิดปรมาณูฟิกเกอร์ยำกระหม่อม
เฮ้อ
โอ้ย
อืม
คือผมว่าน่าจะไม่ได้นอนนะคืนนี้ นั่งตอบพี่เขาอยู่เนี่ย
บึ้ม
รับรองไม่ได้นอน
พี่มีเพื่อนชื่อเนี่ยชื่ออะไรในชีวิตจริงน้องจะถามไปทำไมว่าน้องมันเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขาอ่ะเฮ้ยชอบสอดสอดเรื่องชาวบ้านอ่ะน้อง
เล่นโปรพี พีพอจะเอออ่านไม่ได้ พี่เขาด่าผมละ
อ้าวกดผิด อ้าว อ้าว นี่ ฮะไม่โดน เย้ โอ้ย อ่า โอ้ โอ้หลบได้ไง อ่า นี่
อืมแป๊บนะท่านผู้ชม
และนี่จะเป็นคลิป Minecraft คลิปสั้นที่ clickbait มากที่สุดในอินเทอร์เน็ตแล้วแล้วเราจะมาหาคำตอบว่ามันจะ clickbait หรือว่า
โอเคท่านผู้ชมจบคลิปแค่นี้แหละ เขาอ่านเออผมไปเยอะแล้ว